สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแรกไปเลยนะคะ เสียงโทรศัพท์
บวก1 2 3 4
แนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นกกระหอกเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของอัน แอดน้ำพุเนาะพี่น้องเนาะแอดน้ำพุแล้วบอกว่างวดนี้098เน้นๆ2ตัวก็คือ98โป่งเดียวจอดไปเลยว่าซั่นพี่น้องคะมักกระจวดน้ำเพิ่นนะคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ามึงหัน3ตัวบนอันนี้2ตัวล่างนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าแขนๆ59ว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เพิ่นให้มานะจ๊ะงวดที่แล้วงวดนี้หลัก10อยู่ที่6ว่าซั่นเพิ่นหนาเน้น63 64และ65เนาะส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดบุญมีเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะคะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น3กับ6น่าจะเป็นเด่นล่างเนาะงวดนี้6กับ9ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดบาวไทยย่อเนาะน่าจะเป็นเพิ่นบอกว่า10บนงวดที่แล้วให้8นะ ไปล่างว่าซั่นพี่น้อง ไปหลักหน่วยล่างเนาะงวดนี้6ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน
4
อันนี้เป็นแนวทางของอัน คนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้องรัฐบาลเลขเด่นมาได้บนล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเด่น1กับ3มา1บน3ล่างเนาะงวดนี้9กับ1สิมาบนหรือสิมาล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนเนาะเลขเด่นล่างงวดที่แล้ว8นะคะงวดนี้เด่น0กับ7มา2ตัวเลขเด่นน้องพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหลัก10ล่าง2สูตรว่าสั่นสำหรับแนวทางอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น8กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะเมื่อวานเพิ่นบอกว่ายายไพ่จะเว้าไม่แน่แนวทางเลขดับว่าสั่นเลขดับยายไพ่งวดนี้ดับ2ล่างนะคะพี่น้องคะดับ2ล่างเนาะมาเบิ่งเด่นล่างสูตรนี่นะคะงวดที่แล้วว่าสั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเด่น3กับ8นะคะถูก10ล่างว่าสั่น ถือ10หน่วยล่างเลยงวดนี้เด่น5กับ0มาล่างว่าสั่นพี่น้องคะ24งวดว่าสั่นผิด1เทื่อว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มา289นะคะเน้น89กับ28นะคะวิ่ง8กับ9เนาะวิ่งล่าง2กับ8ว่าสั่นถ้า2ยายพี่ยายไปเอาดับเอาอยู่เหลือ8ตัวเดียวหาแนวมาใส่8แม่พี่น้องเนาะหาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์หนุ่มบรบือว่าสั่นเลขเด่น งวดนี้เพิ่นมี50 56 59 90 96 99พี่น้องงวดที่แล้ว หลุดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศษย์เก่าวอนอเลขเด่นล่างนะคะงวดที่แล้วเข้า3กับ8เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า1/12/67เด่นล่าง5789ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์แอดยอดเฮงเนาะค่ะแอดยอดเฮงงวดที่แล้วเด่นบนมาได้ทุกหลักว่าสั่นเข่า1เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้524 524มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะอนุญาตเด้อแอดไพยายไพบ่ได้ออกมาจาก ในกลุ่มเนาะ เห็นหมองอื่นก็เจ้าเอาลงได้ยายไพก็เลยเอามาลงนำอนุญาตแอดไพเนาะงวดที่แล้วเข้า3ตัวตรง221มาเบิ่งค่ะงวดนี้แอดไพบอกว่า791 792 701นะคะ702 891 892 801 802สำหรับแนวทางของแอดไพเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนนะเพิ่นบอกว่า94 95 04 05ว่าสัตว์พี่น้องเอามักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ทรัพย์เศรษฐีเนาะพี่น้องเนาะทรัพย์เศรษฐีแล้วบอกว่ามื้อนี้รัฐบาลไทย2ตัวล่างมี27 28 29 37 38 39นะคะ1/12ถืองวดนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่ง 10 ล่างเดินดีชน 2 กับ 9 ถ้า 2 ดับ ค่ะ 2 ยายไพดับเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้า 2 ยายไพดับเอาอยู่ น่าจะเหลือแค่ 9 ถ้าเขาเจ้าให้ 8 มาล่างน่าจะเป็น 89 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดนอแอดโนรู้เรื่องเนี่ยแหละพี่น้อง เพิ่นบอกว่าชุดเต็มเนาะจ้ะ 704 804 90 406 416 เนาะจ้ะ 714 754 825 8 253 เนาะ ข้างล่าง 59 กับ 51 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดับบนนะคะ ดับบนแอดรัชนกเนาะค่ะ งวดที่แล้วสูตรนี้ดับ 4 ปากกาสีเขียวเนาะ งวดนี้ดับ 6 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางดับล่างนะคะ ดับล่างว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 9 ผ่านเด้อว่าซั่นมา 38 งวดนี้ดับ 4 ล่างว่าซั่นพี่น้องคะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพัชมนเนาะ เอาเลขเด่น 3 โตเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 015 059 และ 259 เนาะ แต้ม 4 5 6 เนาะ 51 59 และ 25 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่าง 10 หน่วยล่าง เพิ่นเน้น 9 เนาะพี่น้องเนาะ 10 หน่วยล่างเด่น 9 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันแนวทางของสูตรนี้ว่าซั่น หน่วยบนว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดกลมเนาะ 5 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่ง งวดที่แล้ว 2 กับ 6 นะจ๊ะ 10 หน่วยมา 2 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ 5 กับ 9 มาตัวว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อ่ะ 1 ธันวาแบ่งปันฟรีว่าซั่น งวดที่แล้วเบิ่งหัน ใบเบิ่งหันได้แต่เลขวิ่งมา เอามาเบิ่ง 2 ตัวเนาะจ้ะ เด่น 9 กับ 1 มันสิมี 2 ตัวและ 3 ตัวเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงห์มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะ เด่นบนอินทรเทวนคร 4573 เด่นบนงวดที่แล้ว เข้า 1 เนาะพี่น้องเนาะ 8917 ว่าซั่นมา 1 เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อ่ะ เด่นบนมาได้ทุกหลัก 4567 อินทรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไทยย่อค่ะพี่น้องค่ะ บ่าวไทยย่อว่าซั่น หน่วยบนนะค่ะ เอา เป็นหยังเพิ่นคือบ่ไปนำมือยายไพเลยว่าซั่น งวดที่แล้ว 0157 นะคะ มา 1 เนาะ งวดนี้ 4568 มาหน่วยบน สำหรับแนวทางบ่าวไทยย่อเนาะค่ะ มันแม่นเบิ่นบ่ละพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอาจารย์ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า